สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอ็ม ที เอฟ New เจ็ดนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Five เอ่ออะไรวะ Five Nights with Frog Froggy ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ก็คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากไอ้กบนี่นะ ก็ดูจากหน้าตามันแล้วไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านี่เกมผี เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า Let's go เกมนี้จะเป็นเกมแนวเขาเรียกว่า Five Nights Freddy นะครับ เกลียดอ่าน เรารีบไปเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้ขอโทษด้วยอะไร ผมอ่านไม่ออกอะผมขอโทษด้วยนะทุกคน ก็จะ skip ไปเลยแต่ก็ถ้าอยากไปอ่านดูนะก็ เกมนี้ได้นะเป็นเกมฟรี เสียงดังมากเลย ผมขอลดเสียงแล้วกัน เป็นเกมที่แบบดังมากเลยปุ่มนี้คืออะไร skip เหรอไม่ใช่นี่ออกเกม อ๋อ จีคือรู้รู้รู้เราใช่นำเสนอขอนำเสนอ นี่โคตรเท่ รถอย่างเก่าเลย Five Nights with Froggy นี่ intro เปิดตัวโคตรเท่ นึกถึง Five Nights Freddy อะเออ intro แบบนี้นึกถึง Five Nights Freddy อะ Five Nights Freddy สามอะไรอย่างงี้ โอ้กระตุกเนาะภาพไม่ชัด อ้าวเรียบร้อย What the heck do you อันนั้นคือเราเหรอ คนที่เป็นยาม โอ้โห ภาพ พี เอ็น จี <laughs> เกมนี้กาวเหมือนกันนะนะ No no นี่คือบ้านเราเหรอนะ บ้านผมเป็นบ้านตีนไก่ อู้คิดได้ไง แต่เดี๋ยวเราเป็นยามที่นี่เราเอาอะไรกับเขาไม่ได้ เราแบบเขาไม่ค่อยได้มาก เราเป็นแค่ยามโง่ วอนจอน ในบ้านตีนไก่ของเราตอนกลางคืน ก็คือ ให้เฝ้ายามในบ้านตีนไก่เนี่ยนะ ใครโทรมาวะ รับโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่
Video surveillance system.
คอมพิวเตอร์ อ๋อ นี่คือคอมพิวเตอร์ Royal ซีซี
You must keep an eye on the territory
ที วี
and make sure that none of the outsiders wanders and misbehaves in the garden.
โอ้ อ๋อ ก็คือ อะไร
Alarm where they are, but don't turn it on for too long.
แบตไม่ จำกัดเหรอเปิดได้รัวๆอย่างนี้เลย
The alarm sound can wake up the royal family or the palace staff.
Royal Garden Center โอ้
You can get fired for that.
ตัวอะไรอ่ะ
Your shift time is pretty short. Only six hours.
ข้ามไปก่อน
The beginning,
ถ้าผมอารามอัดหน้า
as you already understood, at twelve
มันจะเป็นยังไงวะ
at night. Oh yes, there's also a special task for you.
อ้า ว
In the computer next to you,
ผมต้อง music ไอตัว
in the house,
พวกนี้ด้วย
you can remotely wind up a music box.
นี่มัน Five Nights Freddy สอง
Stands next to the children's bedroom. The king asked me to tell you to wind it up.
music ไป ดูดีไนท์
This function has not yet been automated. You need to wind it up in order to lull
โอ้ผมมาดูอย่างนี้ได้ ด้วย เฮ้ยมึงหุบปากได้ยังเนี่ยรำคาญ
small because of the noise at night.
หึ
They often wake up.
กล้องมึงเก่า มากเลยมึงเป็นพระราชวัง
That's all you need to do.
ประเภทไหนเนี่ยกล้องเก่าเก่า
In fact, easy.
นี่คือตัวอะไรเนี่ย
Well, good night.
หึ phone ทำไม message สวัสดีครับ ใครไม่รู้ช่างแม่ง อะไรวะ กูมีกล้องด้วย อะไรวะ Well ทอมมี่ทิ้ง you for real อ้าว กูแพ้เหรอ เลเวลน้อยกว่าพิษ เอ้า ทำไมวะ กู fail เรื่องอะไรวะ กู report ผิดพลาดเหรอ โอ้ เกมนี้มันอะไรวะเนี่ย เอ็กต้าดูสิ เริ่มตาแรกกูได้เอ็กต้าแล้ว เกลอรี่ มาดูหุ่นพวกนี้กันก่อนเริ่มเกมดีกว่า อ๋อ fan art โอ้คุณต้องรอตัวละครนี้ รับเพราะผมรับให้ไม่ได้ มาละ
Hello.
skip โอ้ มันมี skip ให้
Hello again.
โอเค เพิ่งรู้ กรุณารอ photo fan art อืม ถ้าเกิดเหมือนถ้าไฟมันเหมือนจะดับขึ้นมา มันน่าจะไม่ใช่เรื่องดีใช่ไหมแล้วผมจะแก้ยังไงว่าถ้าไฟมันนี่ขึ้นมา เปิด night mission ดิ อ๋อ ตอนเช้าจะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น music แล้วก็นอนต่อไปซะ อืม โอเค ปกติ ตรงนี้จำได้ว่าตอนนั้นมันมีตัวอะไรขึ้นมานี่วะใช่ไหม alarm นี่มีทำเชี่ยอะไรวะ นี่บ้านใครเนี่ย นี่บ้านตีนไก่ผม ผมว่ามันออกทำไมใส่ music ก่อน ไอ้พวกนี้นี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย ต้องใส่ music ให้มัน sleeping อย่างสบายใจ ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว ผีน่าจะเริ่มออกแล้วกล้องเป็นอะไรเนี่ย เวอร์ชั่นมึงดูมึงดูแบบล้ำสมัยแต่ความจริงกล้องมึงล้าสมัยมากเลยบอกตามตรง ทำไมนะ music music โอ้ ราม อ่ะไงต่อ ไม่รู้ เหมือนว่าถ้าเราเจอคนนี่ไงเสร็จแล้วใช่ไหมไม่ใช่ ใครไม่รู้ alarm เขาหายไปแล้ว อยู่ไหนวะ ไฟบ้านกูพี่ไหมมีเสร็จไหมไม่มี ที่นี่มันมืดจังวะ ใน mission ก็คือ เอาภาพตอนเช้ามายัดแค่นั้นแหละ music เนี่ย โอ้สองสามตัวเลย โอ้กล้อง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 เฮ้ย เชื่อไง กูต้องทำไง run out กูจะ run ไงอะ run ไม่ออกไป search ไฟก่อน ชึบ ชึบ เหมือนว่าไฟจะดับไปช่วงๆนะทุกคน ก็ต้องรอไฟไป ก็คือเหมือนเราต้อง alarm ไล่อย่างนี้เหรอ ปึ๊บ ไม่เสร็จไหม ตีสองละไปดูต่อ Music not understand ฮะก็มีคนตรงนี้ด้วย Music โอ้มันหายไปเยอะเลย ไฟกูดับมารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะอยู่อยู่ งั้นกูต้อง alarm ทั่วนี่เลยเหรอ เฮ้ย สวัสดีครับ มีกล้องนะบอกให้ No memory คุณไม่มี memory memory คุณไม่มีแล้ว fuck you โอ้ยมึงจะกระพริบหาพ่อมึง กู alarm ทั่ว map อะตอนเนี้ย บ้านกูก็เสือกไฟดับ โอ้ ไกลบ้านกูเกินไป อ๋อไฟ alarm ไฟไหม้ เชี่ยอะไรทำไมหน้าจอมันมืดลงเรื่อยๆ กูตายอีกแล้ว เอ้ยมันรอบที่สอง ทำไมกูตายวะ Level not complete อีกแล้วเฮ้ย ผมทำอะไรผิดไปวะ ถ้าแต่ถ้ารอบนี้ผมยังเล่น ไม่เสร็จและไม่ผ่าน ผมจะพัก นานเกิน Shut up พีทวัตกรุณารอก็ได้ phone มา phone เนี่ยมันบอกว่าอะไรผมไม่รู้ ใครอ่านออกก็อ่านออกไปนะทุกคนส่วนผมอ่านไม่ออกนะ ตายมาที่รอบที่สามผมยังไม่ผ่านและยังไม่สามารถเรียนรู้วิธีการเล่นได้กูจะไป โอเค ตังตังตัง เป็นเพลงที่พอยไพเราะจริงๆ ตรงนี้คือ center เนี่ย ตรงนี้คืออะไรวะ frozen เอาไม่รู้อ่านไม่ออก ผมเกลียดตรงนี้ที่สุดแล้วมันมืดมืด พวกผมกลัวเกิด night vision ที่สุด ในที่นี้ก็ infinity ละ แบตเตอรี่เนี่ยแต่ night vision ดูเหมือนจะอะไรสลับโหมดช้าไปนิดนึงฮะ มา music กบที่นี่สิ ตอนนี้เราก็ยังไม่เจออะไรนะทุกคน ดูเหมือนว่าในการใช้ night vision น่าจะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ผมว่า เนี่ยอันนี้จะ อะไรวะ โฟนดิ แชะแชะอย่างนี้ไม่ได้เศร้า ซีรีส์นุก อ๋อ นี่คือแบบ เป็นห้องเปียโนเหรอไม่ใช่เด็กปาโน่ ห้องเด็กปาโน่ใครคือปาโน่ หรือว่าผมอ่านผิดอาราม ถ้าเกิดผมอารามเสร็จแล้วผมต้องทำไงต่อ ไม่รู้ โอ้โหเพียบเลย หายไปแล้วบอกน้ำมันมาห้องนี้ บ้านผมอยู่ไหนวะ บ้านผมอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ shit man บ้านผมอยู่นี่เว้ย อ๋อ ก็คือ alarm ไล่ปะ โอ้ shit โอ้ shit ไปยัง ไปยัง กูจะ alarm ทั้งนั้นแหละ อยู่ไหนละ อยู่บ้านนี้ alarm บ้านนี้ castle บ้านเรา ใช่ไหม เช็คก่อน castle บ้านเรา ไปแล้วไปแล้วอย่าบอกนะมาบ้านเฮา ใช่ไหม ไม่มี ไปไหนละ ไปนี่เหรอ ใช่ alarm โอ้คือต้อง alarm ไล่ไปเรื่อยๆนะ ไอสัตว์ไฟ ไอไอไอ ไอ music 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 เกือบแล้ว เกือบแล้วโอเคชาร์จเลยชาร์จเลย เอาได้เต็มเลย เอาละเออปิดปิด ไปบ้านไปบ้านตัวเองก่อน กูต้องรัดมาตรงนี้ ไม่มีต้องมาตรงนี้ต่อ alarm ไล่มัน ไปยัง ไปแล้ว ไปไหนแล้ว มานี่ ไม่มี มาบ้านกูเหรอ ไม่มี มาบ้านนี่เหรอ ไม่มีเด้นบน ไม่มี center เหรอ ไม่ใช่ center ได้ทุกทีไม่มี กบหาย กบหาย เช็คบ้านตัวเองก่อนเลย โอ้ shit ชิวชิวไล่ไล่ไล่ ไปยัง มึงไปไหนแล้ว อุ้ยเหี้ย ตกใจ จ่อหน้ากูอย่างนี้เลย ไปซะชิวๆ ไปยัง กบน้อย กลับบ้านกลับบ้านตัวเองด่วนเลย โอเคปลอดภัยดี อยู่นี่ เช็คตรงอื่นก่อนเช็คตรงบ้านตัวเองด้วยเผื่อไอ้กบมันอยู่ หึไอ้ที่กบอยู่กบอยู่ใช่ไหม ใช่ใช่กบกบกบปะ ใส่ไซเรนไว้ก่อนกูไม่รู้ ตรงนี้โล่งแล้วตรงนี้โล่งแล้วใส่ไซเรนไปก่อน หน้าเหมือนกบเลย ไปยังว่ากบนั่นนะ หึอีเดอะฟอก มึงกบเหรอ กบมันอยู่ไหนแล้ว ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว ตีสี่แล้วทุกคนกลับบ้านกลับบ้านตัวเองดูก่อนบ้านดูก่อน ดูใกล้เคียงด้วยสเตอร์สเตอร์ ลามมาลาม เช็คได้ได้เช็คได้ได้โอเค ผมได้ยินเสียงวิ่ง ตรงนี้หายไปแล้วตรงนี้หายไปแล้วตรงไหนวิ่งกันตรงนี้เหรอ ได้ยินเสียงวิ่งอีกแล้ว กบวิ่งไปไหนแล้ววะ ยังอยู่ กบมันหายอู้ชิ จะเช้าแล้วทุกคนตีห้า กูขอเล่น music เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะจบเกม เพื่อเช้าสดใสจงโผล่มา วู้ฮู้ yes โว้ชนะแล้ว ไอ้เปรตเอ้ยตัดต่อไตหาแน่เลยดูทรงละ โอ้กูโดน damage เป็นสิบเจ็ดเป็นสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อู้ยฉิวเฉียใช้เล่นแล้วนะโดน damage ตั้งสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เรียบร้อยนะครับอะไรโอ้ is ready เออเอาลงไว้ก่อน อย่าบอกนะว่าไอ้นี่จะมาเป็นคนต่อไป จะบอกนะไอ้กล้ามโตนั่นจะมาเป็นคนใหม่ ใช่ไหม เอาแล้วไง โอ้ในที่สุด ก็ผ่านกันแล้วนะครับ โอ้ เออ กว่าจะผ่านอุ้ยเกมนี้ก็คือให้เราอะ ดูหาดูกบ แล้วไล่ alarm ใส่มันแค่นั้นเอง เกมง่ายๆ โอ้มันง่ายขนาดนี้ทำไมกูไม่รู้ตั้งแต่แรกวะก็กลับหน้าเมนู เรียบร้อยนะเราผ่านด่านแรกไปแล้วนะดูซิ set night นี่ไง Tuesday เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ต้องการที่จะเริ่มไอ้สัตว์เอ้ย ขอก่อน ก็ ขอบคุณนะที่ดูมาถึงตอนนี้ก็เล่นไปสามตาพรุ่งนี้จะมาต่อนะครับเอ้ย หรือว่าวันนี้เลยวะ ที่ว่างๆอยู่หรือว่าจะไปต่อไอเกม Bub Imposter ดิ ก็ พรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้ก็ลงไปตั้งสองคลิปแล้วนะครับก็ขอพักบ้างนะแล้วก็ วันนี้เมื่อวานผมเพิ่งฉีดวัคซีนมานะครับโคตรปวดแขนเลยวันเมื่อวานโอเคแต่วันนี้ก็หายดีนะครับก็ บาย